จะต้อง หมั่นเตือน ในเรื่องนี้อยู่เสมอนะ ไม่ใช่เตือนใครเตือนเราเอง ว่าเรามาที่นี่นะเพื่อฝึกฝนอบรมตน แล้วก็ถ้าพูดเจาะจงกว่านั้นก็คือเรามา ฝึกฝนอบรมตนนะด้วย แนวทางนะที่พระพุทธเจ้าได้ทรงวางเอาไว้ ฝึกฝนอบรมในที่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่ฝึกฝน ที่กายวาจา หรือว่า ฝึกให้ เป็นคนที่อยู่แบบเรียบง่ายไม่เบียดเบียนใคร กิริยา วาจานะเรียบร้อยเท่านั้นนะแต่รวมถึงการ ฝึกที่ใจด้วย ซึ่งหมายถึงรวมหมายถึงการปรับเปลี่ยนมุมมอง รวมทั้งการ ลดละขัดเกลา จิตใจของเราให้งดงาม หลายคนเนี่ย เวลามาวัดเนี่ย ก็ไม่ได้คิดที่จะมาฝึกฝนอบรมตนเท่าไหร่นะ แต่ว่ามาเพื่อที่จะนะเอานั่นเอานี่ เพื่อสนองกิเลสของตัว เช่นเพื่อจะ มาเอาเลขมาเอาเบอร์ นะไปแทงหวยมาเอาวัตถุมงคล มาเอาน้ำมนต์นะ เพื่อที่ทำให้นะมีโชคมีลาภ มาวัดด้วย กิเลส แล้วก็ กลับไปด้วยกิเลสที่เพิ่มพูนมากขึ้น อันนี้ก็นับว่าน่าเสียดาย หรือมาวัดเพื่อที่จะมายืนยันกิเลสของตัว ว่าฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนมีศีลนะ แต่ว่า กิเลสหรือว่า อัตตามานะทิฏฐินะมันก็ไม่ได้ลดลงไปเลย เมื่อเรามาวัดแล้วเนี่ยนะ ก็ต้อง ตระหนักว่าเรามาเพื่อที่จะ ฝึกฝนอบรมตน ซึ่งรวมไปถึงการลดการละการขัดการเกลา ให้กิเลสเบาบาง รวมทั้งทำให้มีปัญญามากขึ้น ยิ่งเรามา วัดเพื่อจะมาฝึกฝนตามแนวทาง ของพุทธศาสนาแล้วเนี่ยนะ สิ่งหนึ่งที่ต้องตระหนักก็คือว่า คำสอน หรือแนวทาง ที่พระเจ้าได้ทรงวางเอาไว้เนี่ย โดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยมันทวนกระแสทีเดียวเลยนะ มันเป็นการทวนกระแสกิเลส มันเป็นการทวนกระแสโลก ทวนตั้งแต่มุมมองเลยนะ ตั้งแต่มุมมอง เรียกว่าแตกต่างจาก ชาวโลก หรือแตกต่างจากกระแสโลกโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันมากทีเดียว จะเรียกว่ามองย้อนสอนหรือว่ามองนอกกรอบเลยก็ว่าได้นะ หรือใน ในบางเรื่องก็เรียกว่ากลับหัวกลับหางเลย อย่างเช่นนะ ชาวโลกเนี่ยหรือคนทั่วไปเขาก็ นิยมยินดีนะใน ลาภสักการะ ในชื่อเสียงเกียรติยศทรัพย์สินเงินทอง ว่าเป็นของดีนะ แต่พุทธศาสนามองว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ายินดีเลย ไม่ควรเอามาเป็นสรณะด้วยซ้ำ เพราะอะไรก็เพราะว่ามันไม่เที่ยงนะ มัน ไม่มีความแน่นอน แล้วก็ มันเป็นทุกข์ นำมาซึ่งความทุกข์ คำว่ามันเป็นทุกข์นี่ก็หมายความว่ามันเนี่ยนะ มีความเสื่อมนะมีความสลาย มันมีความ บีบคั้นนะอยู่ภายใน ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆซึ่งก็นำมาซึ่งความทุกข์ให้กับผู้ที่ยึดถือ ทำให้คนที่ยินดีในสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์นะ อันนี้เรียกว่ามันเป็นทุกข์และทำให้คนที่ยึดเป็นทุกข์นะ คราวหนึ่งเนี่ยเทวดาเนี่ยเคยตรัสเคยพูด สนทนากับพระเจ้าแล้วก็บอกว่า มีโคก็สุขเพราะโค มีลูกก็สุขเพราะลูก นะ พระเจ้าตรัสอีกทางหนึ่งว่านะมีโค ก็ทุกข์เพราะโคนะ มีลูกก็ทุกข์เพราะลูก อันนี้เป็นการมองนะเรียกว่าสวนทางกับเทวดาเลย เทวดานี่ก็มองไม่ต่างจากปุถุชนทั้งหลายเนี่ย นะก็ยินดีนะในในทรัพย์นะโคนี่ก็เป็นตัวแทนของทรัพย์สมบัติ อันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายมากนะว่าทำไมเนี่ย นะมีโคหรือมีวัวเนี่ยจึงทุกข์เพราะโค ทุกข์เพราะวัวมีลูกทำไมจึงทุกข์เพราะลูกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ทราบดี คนที่มีทรัพย์สินเงินทองเช่นมีรถยนต์ก็ทราบดีว่า มันมีสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย จริงอยู่มันก็ให้ความสุขกับเราแต่มันก็เป็นสุขที่เจือไปด้วยทุกข์ ต้องคอย เหนื่อยนะในการดูแลรักษา บางทีต้องหาที่จอดรถ ที่ดีๆให้มันได้อยู่ นะเศรษฐีนะหลายคนนี่ต้อง ต้องติดแอร์นะให้กับที่จอดรถเพราะรถราคาแพงมากนะสิบล้านยี่สิบล้านบาท ที่จอดรถนี่ บางที สิ้นเปลืองเงินทองยิ่งกว่าบ้านของคนทั่วไปสิ ต้องคอยห่วงคอยกังวลนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความทุกข์นะ บางคนห่วงบางคนกังวลยังไม่รู้เลยว่าเนี่ยคือทุกข์ สมัยที่หลวงปู่ดูเนี่ย นะยังมีชีวิตอยู่นะที่วัดสแกหลวงปู่ดูพรหมปัญโย มีชายหนุ่มคนหนึ่งมากราบท่านแล้วก็บอกว่า เพิ่งไปเช่าพระอุปคุตมา ที่วัดสแกนี่ก็มี ให้เช่านะพระอุปคุตด้วย หลวงปู่ก็ถามว่าเช่ามาทำไม ชายหนุ่มก็ตอบว่าจะได้รวยไงครับหลวงพ่อหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็เลยเปรยขึ้นมาเบาๆว่าเนี่ยรวยกับซวยนี่มันใกล้กันนะ ชายหนุ่มคนนั้นก็งงนะมันหมายความว่ายังไง ทีแรกหลวงปู่ท่านก็พูดว่าเนี่ยมันเขียนคล้ายๆกัน เสร็จแล้วท่านก็อธิบายว่าเนี่ยนะ รวยเนี่ยมันซวยยังไงนะคือมันเหนื่อยตั้งแต่หาแล้ว ได้มาก็ต้องทุกข์กับการรักษา และพอมันเสื่อมพอมันเสียพอมันหายไปก็ทุกข์อีก เรียกว่าทุกข์ตั้งแต่ต้นจนจบนะ ท่านก็แนะนำว่าให้ สนใจความดีดีกว่านะ มันทำความดีดีกว่านะหวังรวยนะ อันนี้เรียกว่าเป็นการ อมองที่เรียกว่าสวนทางนะกับชายหนุ่มคนนี้ ไม่ใช่ว่าพุทธศาสนาปฏิเสธความรวยนะ ไม่ได้ปฏิเสธแต่เห็นว่ามันไม่ได้ น่ายินดีอย่างที่ชาวโลกเขานิยมกัน เพราะว่ามันก็เจอไปด้วยทุกข์ แต่ถ้ารู้จักใช้นะมันก็เกิดประโยชน์นะ สังคมทุกวันนี้เนี่ยเขายินดีนะในสี่ของสี่อย่างนะหนึ่งความหนุ่มสาว สองความสำเร็จ สองสามความสุขสนุกสนาน สี่เรื่องเซ็กนะอันนี้เป็นสิ่งที่ สังคม ปัจจุบันนิยมมากเพราะเป็นสังคมบริโภคนิยมเนี่ยก็จะเชิดชูสี่อย่างนี้แหละ เวลาเราดูโฆษณาเนี่ย ไม่ว่าทางโทรทัศน์ในโรงหนังหรือว่าป้ายโฆษณาริมถนนเนี่ยมันก็จะ ชูสี่อย่างนี่แหละเพื่อที่จะดึงดูดให้เราซื้อสินค้าของเขา ว่าถ้าซื้อแล้วเนี่ยจะเป็นหนุ่มเป็นสาวจะประสบความสำเร็จจะมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกสนาน นะ แล้วบางทีก็เอาเรื่องเซ็กเข้ามาว่าถ้า ใช้แล้วเสพแล้วนี่จะนะมี แรงจูงใจแรงดึงดูดทางเซ็กเนี่ย แต่ว่าเพื่อศาสนา มองว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ นะ เป็นเรื่องที่พึงปรารถนาเลยนะ ด้วยเหตุผลอย่างที่ว่ามานะก็คือว่าหนึ่งมัน มันไม่เที่ยงนะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ และสองมันเจอไปด้วยทุกข์และสามารถจะชวนให้เรา ไปสร้าง ความทุกข์ให้กับคนอื่นได้ด้วย ทำให้มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจตามมา คนในยุคนี้เนี่ยเขายึดมั่นในเรื่องของตัวกูมากนะ ในเรื่องตัวกูนะมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวกู นะคำว่าเซลฟี่ซึ่งเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นวัฒนธรรมประเพณีของผู้คนไปแล้ว นะไปไหนก็ต้องถ่ายรูปเซลฟี่ ถ่ายรูปเซลฟี่คือถ่ายรูป ตัวเองนะ ถ่ายหน้าตาตัวเองคนเดียวนะ ถ้าถ่ายหมู่นี่ไม่เรียกว่าเซลฟี่เท่าไหร่ นะต้องถ่ายหน้าตัวเองเนี่ย ก็พิถีพิถันใส่ใจมากนะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องมีมี ซื้อกล้องอย่างเดียวไม่พอนะต้องซื้อไม้นะไม้เซลฟี่มา จะได้ถ่ายรูปตัวเองชัดๆถนัดถนัด อันนี้มันก็สะท้อนถึงความ ความยกย่องจนถึงขั้นหมกมุ่นในตัวเอง นะเพื่อยืนยันว่าตัวกูตัวกูตัวกู แต่พุทธศาสนาเนี่ย บอกถึงขั้นว่าเนี่ย ไอ้ตัวกูนี่ไม่มีจริงนะ ไม่ใช่ให้ยึดไม่ใช่ให้คลายความยึดมั่นในตัวกูท่านนะ แต่จริงๆแล้วตัวกูไม่มีจริงไอ้ที่คิดมีสมมุติทั้งนั้นแหละ เมื่อวานนี้ก็มีโยมคนหนึ่งมาถามเรื่องนี้แหละ ว่าทำไมกายนี่ไม่ใช่เรา แต่พุทธศาสนาสอนว่ากายนี่ไม่ใช่เรา อาตมาก็เลยบอกว่าไหนลองชี้ด้วยตรงไหนที่เป็นเราเขาก็ชี้มาตรงนี้ อาตมาบอกอันนี้หน้าอกนะไม่ใช่เรา พอ พูดแค่นี้นะเขาเข้าใจแล้วไม่ชี้ต่อ เพราะถ้าชี้ตรงนี้ นี่ก็ไม่ใช่เรานี่คือหัว นะถ้าชี้ตรงนี้นี่ก็ไม่ใช่เราอันนี้คือแขน ชี้ตรงไหนก็หาตัวเราไม่เจอนะ มันมีแต่หัวมันมีแต่แขนมันมีแต่อก ขา ซึ่งมารวมกัน แล้วก็เราก็เลยเรียกรวมๆว่าเนี่ยคือเรา แม้แต่สิ่งที่เราชี้ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่หัวนะตรงนี้ก็ขมับ ถ้าตรงนี้ก็เรียกว่า หน้าผาก ไปไปมา หัวก็ไม่มีนะมันมีแต่หน้าผากมีแต่ขมับมีแต่หู มีแต่ตามีแต่จมูกมีแต่ปาก แล้วก็แก้ม หาหัวไม่เจอด้วยซ้ำ และถ้า จิ้มไปที่แก้มนะเอาเข้าจริงก็ไม่มีแก้มหรอกนะ สิ่งที่จิ้มไปคือผิวหนัง นะ ฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่าตัวกูมันไม่มีนะอันนี้มันก็เป็นเรียกว่าสวนทางนะ กับความเข้าใจนะของ ชาวโลกมาก รวมทั้งพวกเราเนี่ยนะ เวลามา มาวัดเนี่ยมาอบรม นะ มาด้วยความตั้งใจว่าจะศึกษาอบรมเนี่ยนะก็ต้อง ต้องวางนะ วางความรู้สึกนึกคิดแบบเดิมๆเอาไว้นะกองไว้ที่หน้าวัดเลยยิ่งดี สมัยนี้นิยมพูดกันว่าเนี่ย คนเราเนี่ยจะอยู่ในโลกสมัยใหม่ได้เนี่ยต้องรู้จัก ล้างความรู้เดิมนะเขาใช้ภาษาฝรั่งว่า unlearn นะไม่ใช่แค่เรียนรู้อย่างเดียวนะแต่ต้องล้างความรู้หรือล้างสิ่งที่เรียนรู้มาแต่เดิมด้วย พอวิชาความรู้สมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ถ้ายังติดในวิชาในความรู้เดิมๆเนี่ยมันจะตามโลกไม่ทัน ถ้าทำธุรกิจก็จะเจ๊งได้ง่ายๆนะเหมือนกับที่ธุรกิจใหญ่ๆนี่เจ๊งมาเยอะแล้ว เพราะว่าไม่รู้จัก ล้างความรู้เดิม นะยังติดอยู่ในความรู้เดิมก็เลย ตามโลกไม่ทันนะ ขาดทุนป่นปี้นะ โนเกียซึ่งเคยเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่มากนะทางด้านโทรศัพท์มือถือเมื่อ สิบปีที่แล้วเนี่ยก็เจ๊งนะ อย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่นานนะ นี่เขาบอกว่าเพราะไม่รู้จักอันเลินนะ ไม่รู้จักล้าง ไอ้ความรู้เดิม ยิ่งมาศึกษา นะมาฝึกฝนพัฒนาตนในพุทธศาสนาด้วยวิธีการทางพุทธเนี่ยนะ ก็เหมือนกันนะยิ่งจำเป็นต้องอันเลินหรือว่าล้างวางความรู้เดิมมุมมองเดิม ไอ้ที่เราเคยเข้าใจมานะ สิ่งแวดล้อมต่างๆทางโลกเนี่ยพอถ้าจะมาฝึกฝนอบรมตน ด้วยวิธีการแบบพุทธแล้วเนี่ยมันต้องล้าง วางให้หมดนะ ไอ้ที่เคยชื่นชมยินดีว่ามันเป็นสิ่งดีสิ่งงาม เลิศประเสริฐศรีนะเช่น นะ ชื่อเสียงเกียรติยศความมั่งมีความร่ำรวย ไอ้พวกนี้เนี่ยนะ ถ้าเรามาศึกษาพุทธศาสนาจะพบว่ามันไม่ใช่เลย และสิ่งที่จะต้อง สิ่งที่ทวนกระแสอย่างหนึ่งนะ ที่ต่างจากกระแสโลกหรือว่านิสัยความเคยชินเดิม ก็คือ การที่ กลับมามองที่ตัวเอง ทางโลกนี่เขาจะมองไปข้างนอก เรียกว่าส่งจิตออกนอก จนลืมมองตัวเอง ไม่รู้จักมองเข้าในบ้าง เวลามีปัญหาก็จะไปแก้ที่ข้างนอก แต่ไม่ได้ ตระหนักเลยถึงการแก้ที่ข้างใน แก้ที่ใจ เจออะไรไม่ถูกใจนี่ก็คิดแต่จะไปจัดการกับ สิ่งนั้นซึ่งอยู่ข้างนอกนะแต่ว่า ไม่ได้มองหรือมาแก้ที่ใจ แต่ถ้าเป็นชาวพุทธเนี่ยนะที่มุ่งศึกษาและฝึกฝนพัฒนาตนเนี่ยก็จะมาแก้ที่ ข้างในเป็นหลัก มีเรื่องเล่าว่าสมัยที่หลวงพ่อพุธนะฐานิโยเนี่ยท่านยังยังหนุ่มนะ อายุประมาณสักสามสิบเนี่ย ท่านก็ไปจำพรรษาที่อุบล ในเมือง วันหนึ่งก็เช้าตรู่ก็ไปบิณฑบาต ก็เห็นมี ผู้หญิงนะกับ ลูกชายอายุประมาณสักห้าขวบเนี่ยยืนอยู่ รอใส่บาตร ข้างถนน ท่านก็เดินไปรับบาตร พอเดินใกล้จะถึงนะ เด็กห้าขวบนะก็พูดขึ้นมาว่ามึงบ่แม่นพระดอก มึงบ่แม่นพระดอก พูดกับมองไปที่ท่านแล้วบอกเนี่ยมึงไม่ใช่พระมึงไม่ใช่พระ ทีแรกท่านฉุนเลยนะ แต่สักพักเนี่ยท่านก็ด้วยความที่ท่านมีสติไวเนี่ยท่านก็เห็นความไม่พอใจของตัว ก็เลยมี ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาว่า เออจริงของมัน เราไม่ใช่พระ เพราะถ้าเราเป็นพระเราต้องไม่โกรธ ไอ้ความโกรธหรือความไม่พอใจที่มีอยู่มันหายวูบไปเลยนะ แล้วท่านก็เดินไปรับบาตร นะจากผู้หญิงคนนั้นนะด้วยสีหน้าปกติ ไม่มีความโกรธแล้วไม่คิดที่จะต่อว่าเด็กคนนั้นเลย ถ้าเป็นคนทั่วไปนะ ก็จะ ด่าว่าเด็กไอ้เด็กเวรเด็กเปรตเนี่ยเป็นต้น บางทีก็ด่าแม่ด้วยว่าเนี่ยทำไมไม่สอนลูก นะไปคิดแก้ที่ข้างนอก นะแต่หลวงพ่อพุธนี่ท่านกลับมาแก้ที่ข้างในเออจริงของมัน เราไม่ใช่พระ เราเป็นพระเราต้องไม่โกรธนะ จะทำอย่างนี้ได้ก็เพราะเห็น รู้ทันความโกรธความไม่พอใจ แล้วก็เปลี่ยนนะ นะเปลี่ยนที่ใจของตัวเองนั่นแหละ ว่าเออใช่เรายังไม่ใช่พระเรายังมี เรายัง ยังไม่มีสมณสัญญาเพียงพอเนี่ย อันนี้มันเป็นมุมมองและวิธีแก้ ที่ต่างจากคนทั่วไปหรือของชาวโลกนะคนของชาวโลกนี่ใครว่าเราเราต้องด่ากลับ นะต้องด่ากลับ แต่ว่าของชาวพุทธเราเนี่ยนะผู้ที่ศึกษาอบรมฝึกฝนตนมาอย่างดีเนี่ยเขาจะมาแก้ที่ภายใน เวลามีความทุกข์ ทุกข์ใจก็จะแก้นะที่ใจของตัว มีตัวอย่างหนึ่งที่น่าทึ่งมากเลยนะ พระทิเบตเนี่ย รูปหนึ่งเนี่ยท่านเคยถูกจำคุก ที่ประเทศของท่านเองเพราะว่าเมื่อหกสิบปีที่แล้วเนี่ย จีนเนี่ยบุกยึดครองทิเบต แล้วก็บังคับให้พระ และแม่ชีเนี่ย ทำตามนโยบายของรัฐบาลคือ ประณามพุทธศาสนาแล้วก็สอน ลัทธิคอมมิวนิสต์นะ พระทิเบตท่านนี้ท่านเป็นรินโปเชนะเป็นพระชั้นสูงนะอายุก็ยังไม่มาก ท่านไม่ทำตามก็เลยถูกจับเข้าคุก โดนไปยี่สิบปี ระหว่างนั้นก็ถูกทรมาน สารพัด พอครบยี่สิบปีแล้วท่านก็ได้รับการปล่อยตัวออกมา ท่านก็เลยลี้ภัยไปอินเดีย ทะไลลามะอยู่อินเดียนะ พอเห็นว่าท่านมาอยู่ที่อินเดียก็เลยไปเยี่ยมท่านสนทนากับท่าน มีตอนนึงก็ถามว่าท่านกลัวอะไรมากที่สุดตอนที่ถูกจับ แทนที่ท่านบอกว่าท่านกลัวถูกทรมาน กลัวถูกตอกเล็บ บีบขมับ กดน้ำนั่นก็ว่าท่านกลับตอบว่าท่านกลัวว่าจะไปโกรธไปเกลียดเขา ท่านกลัวว่าจะโกรธ เกลียดเขา เพราะว่าถ้าโกรธเกลียดเขาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะทำบาปทำกรรมกับเขา หรือว่าผิดศีลนั่นแหละ นะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ดี นะ แทนที่ท่านจะคิดทำร้ายเขา หรือคิดด่าว่าเขาท่านก็กลัว กลัวว่าจะทำอย่างนั้น จึงกลัวว่าจะไปโกรธไปเกลียดถ้าโกรธเกลียดแล้วก็จะต้องด่าจะต้องทำร้ายหรือตั้งใจจะทำร้าย อันนี้เป็นวิธีการที่เป็นมุมมองที่ต่างจากคนทั่วไปมากทีเดียว และนี่แหละนะคือความเป็นพุทธนะ คือแก้ที่ใจของตัว ไม่ได้ไปแก้ที่คนอื่น หรือไม่ได้มุ่งไปที่แก้ภายนอก ไม่ได้แปลว่าไม่แก้นะ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นหลัก แล้วก็ไม่ใช่เป็นจุดเริ่มต้น เช่นเวลาป่วยเนี่ยป่วยเราก็ต้อง ดูใจของเราก่อนอย่าให้ใจมันป่วยไปด้วย นะ แต่ ก็ยังต้องรักษา รักษากายให้ดี เวลามีใครทำอะไรไม่ถูกต้อง นะก็ไม่ใช่แค่ดูใจของตัวเองเดียว ถ้าจำเป็นถ้าเห็นสมควรก็ต้องไปแนะนำตักเตือนเขาด้วย นะ อันนี้เรียกว่า ไม่ได้ปฏิเสธนะการที่จะไปจัดการเปลี่ยนแปลงข้างนอก แต่ว่าเริ่มต้นแล้วก็สิ่งที่เป็นหลักนะก็คือการมา มาดูใจรู้เท่าทันใจของตัวแล้วก็แก้ที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยเราจะมาฝึกนะเราจะมาเน้นมากมากนะเรื่องการ มา กลับมามองใจกลับมามองตน ที่เราเคยคุ้นเคยกับการมองข้างนอก หรือว่าไป เป็นทุกข์เพราะ เพ่งโทษสิ่งภายนอกนะ เราทำงี้มาเยอะแล้วนะ จะต้องนะวางนะมุมมองแบบนี้ลง นะแล้วก็หันกลับมา กลับมาดูที่ใจเรา ให้มากขึ้น การเจริญสตินะที่นี่เนี่ย หรือการภาวนาที่นี่เนี่ยเราเน้นเรื่องการ กลับมาเห็นตัวเอง ไม่ได้เน้นแม้กระทั่งการ สร้างความสงบในใจด้วยซ้ำ อันนั้นไม่ใช่เป็นจุดหมาย นะจุดหมายสำคัญคือการสร้างสติความรู้สึกตัว ซึ่งเกิดจากการที่เรานะหมั่นมองตนบ่อยๆที่จริงสตินี่นะมันก็เป็น เครื่องมือนะในการที่ทำให้เราได้เห็นกายเห็นใจของตัว เรามองข้างนอกเยอะแล้วนะ ให้กลับมา ดูกายดูใจนะ และเราจะ ได้พบว่าจริงๆแล้วนี่ ไอ้ความทุกข์ใจก็อยู่ที่ ข้างในนี่แหละ และเกิดที่ข้างในนี่แหละ นะสมุทัยหรือสาเหตุก็อยู่ข้างในนี่แหละ ความสุขนะที่แท้จริงก็ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันอยู่ที่ใจเรา อยู่ที่การมีสติ นะรู้ทัน ความเป็นไปของใจ และการรู้อย่างนี้แหละนะที่ทำให้ใจนี้กลับมาเป็นปกติได้การรู้อย่างนี้แหละที่ทำให้เราพบว่าเรารู้ว่า ไอ้ที่ทุกข์เนี่ยเพราะแบก เพราะยึด ซึ่งบางครั้งก็แสดงอาการออกมาด้วยการผลักไสต่อต้านบ่นโวยวายตีโพยตีพาย ไม่ใช่เพราะสิ่งที่อยู่ข้างนอก ไม่เพราะไม่ใช่เพราะรูปที่กระทบตาเสียงที่กระทบหูกลิ่นที่กระทบจมูก ไม่ใช่เพราะคนที่อยู่ รอบตัวเรา อันนั้น มันไม่ใช่สาเหตุหลักสาเหตุหลักนะมันอยู่ มันเกิดขึ้นที่ใจ ใจที่หลงใจที่ไม่รู้ตัวจึงปล่อยให้ความโกรธความเกลียด ความเศร้าเนี่ยมาครอบงำอันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะ อย่างที่พระทิเบตท่าน นั้นเนี่ยท่านกลัว ท่านกลัวตรงนี้นะท่านไม่ได้กลัว ว่าใครจะมาทำอะไรท่าน แต่ท่านกลัวไอ้ตัวโกรธเกลียดนะ กลัว ที่ เข้ามาครอบงำ และที่มันเข้ามาครอบงำ บีบคั้นใจ เผาลนใจก็เพราะไม่รู้ตัว นะไม่รู้ตัวก็คือไม่มีสติ นะ จึงไม่เห็นโทษหรือไม่รู้ทัน ให้อารมณ์เหล่านี้ ถ้าเรามาวัดแล้วเนี่ยเราไม่เห็นตรงนี้นะ ก็ถือว่า เสียประโยชน์นะ แม้จะได้บุญกลับไปนะแต่ว่าไอ้บุญหรือ ความปิติความอิ่มเอิบที่ได้จากการทำบุญเนี่ยมันก็ชั่วคราวนะ ถึงเวลา เจ็บเวลาป่วยนะถึงเวลา ถูกเขาถูกคนต่อว่าด่าทอ นะหรือถึง เวลาที่นะสูญเสียของรักของหวง ไอ้สิ่งที่เอาไปจากวัดเนี่ยนะ ที่เรียกว่าบุญเนี่ยนะบางทีมันเอาช่วยไม่ได้นะ คนที่ขยันทำบุญนะทำบุญนะ เรียกว่า เป็นเป็นลมหายใจเลยเนี่ย ก็ยังทุกข์เพราะเหตุเหล่านี้ นะ เพราะว่า เขาไม่ได้มาฝึก ให้มันครบถ้วน ก็คือมา มีสติรู้ทัน อารมณ์ และความผันผวนในใจตน ซึ่งมันก็เกิดจากการกระทบเนี่ยหรือเกิดจากผัสสะ ให้เรามา วัดทั้งทีนะก็ให้ได้มาเรียนรู้ตรงนี้ ได้มาเรียนรู้วิธีนะการมองตน นะ ไม่ได้ไป ไปเห็นอย่างอื่น นะ มีบางคนก็เข้าใจผิดนะอย่างเมื่อวานนี้ก็มีบางคนบอกโอ้มาปฏิบัติมาตั้งนาน ยังไม่เห็นนิมิตไม่เห็นสีเห็นแสงเหมือนคนอื่นเขาเลยนะ ก็พยายามอธิบายว่าเห็นอย่างนั้นมันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ นะ มันต้องมาเห็นกายและใจ นะ เห็นจนกระทั่ง ความจริงปรากฏว่ากายและใจก็ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราด้วย เห็นจนกระทั่งนะ มองตนจนกระทั่งมองไม่จนกระทั่งรู้ว่ามันไม่มีตน นะถ้ามองตนเนี่ยมองไปจริงๆมันจะพบว่าไม่มีตนเลยนะไม่มีตัวตน ไม่มีตัวกูอยู่ข้างใน มันว่างเปล่านะว่างเปล่าจากตัวกู กายและใจนี่มีอยู่จริงนะแต่มัน มีจริงในลักษณะที่ว่า มันไม่มีกู ซ้อนอยู่ข้างใน ถ้าเรามองตนไปเรื่อยแบบนี้นะมันจะหมดเลยนะความยึดมั่นในตัวกูเพราะมันเห็นว่าตัวกูไม่มี นะกายและใจก็มีนะมี ตามเหตุตามปัจจัยมี ตาม เงื่อนไขนะ ถ้าเงื่อนไขหรือเหตุปัจจัยนั้นหมดมันก็หมด นะอย่างที่พระโกณฑัญญะท่านได้เห็นเนี่ยหลังจากที่ได้ฟัง ปฐมเทศนาเนี่ย สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ที่ดับไปก็เพราะว่าเหตุปัจจัยเนี่ยมันมีเกิดแล้วก็มีดับ เหตุปัจจัยมาเกิดเหตุปัจจัยเกิดหรือมาประชุมพร้อมกันนะ กายและใจก็เกิดมีขึ้นเหตุปัจจัยดับ หรือเสื่อมสลายไปนะกายและใจก็ดับไปด้วย มันไม่มีตัวกูนะที่เที่ยงแท้แน่นอนเลย และพอเห็นตรงนี้นะ พอเห็นว่าไม่มีกูเนี่ยไอ้ความยึดมั่นในตัวกูก็หมดไป ไอ้ความยึดมั่นในของกูก็ไม่เหลือ แล้วความทุกข์มันจะมีที่ตั้งได้อย่างไรนะกิเลสมันจะมีที่ตั้งได้อย่างไร กิเลสไม่มีที่ตั้งความไอ้ความทุกข์มันก็ ดับไป กายยังเจ็บยังป่วยอยู่นะแต่ว่าใจไม่ทุกข์แล้ว ข้าวของที่มีอยู่มันก็เสื่อมดับไปตามเหตุปัจจัย นะแต่ว่าใจไม่ทุกข์นะ นี่แหละถ้าเรา นะหมั่นมองตนอย่างนี้เลยนะ มันจะ เห็นความจริงนะ จนกระทั่ง ทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ อันนี้แหละคือสิ่งที่พระเจ้าเรียกว่า เป็นความรู้พร้อมเป็นความรู้ยิ่งนะ เป็นความสงบนะ เพราะว่าจักษุได้เกิดขึ้นญาณได้เกิดขึ้น มาวัดนี่มาเอาบุญนะมาเอาเลขเอาเบอร์เนี่ยมันจึง เป็น จะเรียกว่าความโง่ก็ได้เพราะว่าสิ่งที่ วัดหรือพุทธศาสนาจะให้กับเรามันมีมากกว่านั้นเยอะ มันเป็นอริยทรัพย์เลย แต่ทั้งนั้นเนี่ยนะก็ต้องหมายความว่าต้องเราต้องวาง วางความคิดความเข้าใจเดิมๆลง และเปิดรับนะ เปิดรับสิ่งใหม่ๆนะที่ พุทธศาสนาจะมีให้กับเรา รวมทั้งนะต้องลงมือทำด้วยนะมันจึงจะเห็นจึงจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เราย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะว่า เรามาเพื่อมาฝึกฝนอบรมตน นะเพื่อที่มาเปลี่ยนมุมมอง นะเปลี่ยนทัศนะ ซึ่งมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนชีวิตของเราได้ เอาชาตินี้ก็เพียงเท่านี้นะเอากราบพระ